รับแล้ว
สองพ่อลูกมานั่งหยังอยู่นี่บัดนี่
นั่งโซเล่
หวัดดีครับหวัดดีครับ
สวัสดีครับมาจก
ครับผมเจริญสุขสวัสดีครับ
หวัดดีครับหวัดดีครับ
ผมมาจกกีตากันครับ
ตี้ ไอ้สูงเป็นตาสั่งตัวนี้
ผู้ใด
ลูกไส้พ่อใหญ่โจศักดิ์เจ้านั่นละเจ้านั่นละสูง
ผู้ใดผู้ใดสูบไปตะตั้งเลย
สูงเป็นตาสั่งขอยตั้งให้เจ้าไหม
พี่ดอกแก้วใจดีด้วยเนี่ย
โอ้ดอกแก้วใจดีติ
ทอดหม้อไม่ได้ก้มเลยเนี่ย
โอ
โอ้ยจานร้อยเราตั้งฉายาให้
เอา
สายา
ไหม
ตั้งเอง
ไหมสายาไหม
โอ
ตั้งไม่ตั้งไม่ตั้งไม่
้
ดอกแก้วใจดี
ตั้งตั้งมันมวน
ตั้งไม่
มวนคนนี้ดิ
ไอ้สูงเป็นตาสั่ง
สูงเป็นตาสั่งใช้ยืนถึงน่ะสูงกว่าใด
อืม เออเออยืนไม่ยืนแล้วบัดนี้
ผู้ใด ผู้ใดสูง
<laughs> อันนางลงคอยจะฮู้เรื่องนี้ไหมไอ้
เรื่องไหน
อันเรื่องไอ้โจแล้วเว้าสู่ฟังมันแม่นอีหลีบ่
เรื่องไหนตาเด้อ
เจ้าหนีทหารอีหลีเอ้าไอ้โจปีใดก่อน
ตาเอิง โอ้ตาพ่อสอตามเก่าบ่น่ะ
ไปอ่า
นั่นแต่สามเก้า
ข้าไปล่ำ
เออ
ข้าไปล่ำสิ
เออเออเออ
บ้านนี้ก็อ่า ฮอดมือเกณฑ์ทหาร
เออ
ผมบ่ไปดอกพ่อว่าซั่นว่า
เอาเตี้ย
เอาบ่ไปมึงก็หนีทหารตัวดอกก็หนี
ปีสามเก้าแม่นบ่เนี่ย
ผมบ่ได้หนี
ก็หนีแล้วดอกว่าหนีก็หนีตัวเห็นไดหาไปผมก็ย้านผมนั่นจับถือใบแดงเนาะ
อืม เออเออเออ
กระยานไอ้นี่เนาะ
ก็เลยหนีทหารแต่พุ่นมา
กันหนีตัว
หนีทหารไปล่ำ
โอ้ย
บ้านนี้กลับบ้านบ้านนี้
เออ
ล่ำปิดวง
ครับผม
กลับเมียบ้านบ้านนี้
ผู้ว่าไปส่งมาเนี่ย
เออเป็นไดบ้านนี้
เออเออ
พอได้กินของเขาเจ้า
เหตุการณ์ เออ
เขามาจับดิ
ก็มาจับพ่อเนี่ยอาปากพ่อวอเลย
เต้ มาจับวันหนีทหารเนี่ย
แม่งครับ
โอ้ยน้องมันเป็นตาสั่งเลย
เออติดคุกไปได้ล่ะ
ติดคุกจักปี
ติดคุกหามือ
หามือ
ครับ
คดีหนีทหารเนี่ย
อยู่ แม่งครับ
อืมติดอยู่ไส
ที่สกลนครครับ
ป๊า
บ้านเกิดเพิ่นบ้าน
ที่
ดคือไปอยู่
เกิดเพิ่น
สกล
โอ้บ้านเกิดสกล
แม่งครับ
แต่ว่ามามามาหยังอยู่ขอนแก่นเนี่ย
มาอยู่น้ำพอหนูบ้านครับมันน้ำมาล่ำ
มามาอยู่กับพ่อนุพันธ์
ครับใจมักมาล่ำครับ
ได้ลูกได้เมียไปนี่
ได้แล้วครับ
ได้เมียแล้วเอ้าลูกได้อะไรปะ
ครับ ลูกสองครับ
ลูกสอง
ครับ
สองคนอีหลีนี่
สองครับ
ป๊าดพาข่อยไปเยี่ยมเฮือนเจ้าหน่อยเด้อ
เอาเมื่อได้ว่าจังไปครับ
เออสิไปเบิ่งลูกเจ้ากับเมียเจ้า
เนี่ยผมไปงานตัว
ผมเมียไปเฮ็ดงานบ่ก็บ่ได้ไปมื้อนี้ดอก
หยุดหยุด หยุดตะวันเสาร์
โอ้อยู่แต่วันเสาร์
ครับวันอาทิตย์ครับ
ก็สิไปมือยุดพุ่นละเนาะ
สรุปแล้วเจ้าเป็นคนหนีทหาร
บ่ได้หนี
ถูกจับหามื้อ
บ่ได้หนี
เอาจังได๋เอาบ่ได้หนีเอา
เอาบึ๊บข้าไปน้ำมาล่ำ
เออก็เลยบ่ได้ไปเกณฑ์
ครับ
คือบ่ได้เจตนาหนี
บ่ได้เจตนาหนี
คือพอบอกว่ามึงต้องไปเกณฑ์ทหารในหำว่างี้เนาะ
เออเออครับ
ผมบ่ไปดอกพ่อผมย้านผมจับถือใบแดงมันว่า
อืมแต่ว่าสดเก้าสดอันสามหาเนี่ยมาแล้ว
เลยมาแล้วครับ
สดแปดสดเก้ามาแล้ว
ได้มาแล้วได้มาแล้ว
เลยมาแล้ว
อืมแต่ว่าบ่ได้ไป
เหลือแต่ว่าคือคันคันไปรายงานตัวก็คือจบนะแต่ว่าเพิ่นบ่ไปบัดนี้เพิ่นหนึ่งคือเพิ่นย้านจับถือใบแดง
ครับ บ่ไป เออ
สองคือข้าไปล่ำ
เออ
บัดนี้พอแต่พอเมียส่งบ้านล่ำปิดงานซั่นล่ะ
เออ ตำรวจจับ
เจ้าหน้าที่ถ่าอยู่บ้านเลย
แน่เจ้าหนีทหาร
จัดเต็มคาราเบลเลยครับ
อันนี้
เออ
อันนี้เรื่องจริงดิ
คันแม่นเจ้าไปจับอาจจะถือใบดำก็ได้เด้อาจารย์
ว่าเป็นเรื่องตลกเลย
เอาผมย่าน
โอ้ย่าน
ย่านถึงใบแดง ก็เลยว่าโอ้ยแก้วสะดอกว่า ไปว่าสิไปส่งบ่ผมยานผมจะถือใบแดงเสียผมเป็นทหารพุ่นน่ะมันว่า
เออ เออเออเออเสื้อเราเป็นทหารแม่นความเราเด้
เสียเป็นทหาร
การมีเสื้อมันจะเป็นขว้างไปตัว
มันไปน้ำเสีย
ครับ
มันสิมันสิท่องไป
น้ำลายอีเด้
ย่านครับ
เสียสายไล่
คือหนูนี่
ครับ
ลอง
เออแม่นแม่นอ้ายแม่น บัดที่นี่ได้ลูกได้เมียตอนไหน
ตอนอยู่น้ำพรอยู่พานครับ
โอ้ตอนนั้นหมอลำหนูพานนี่
แม่งครับ
ได้เมีย
แม่งครับ
เมียนี่เฮ็ดงานหยังอยู่ในหนูพานนี่
เป็นหางเคียงครับ
เอาได้เมีย
โอ้ยอันนี้ก็ได้
เอาคือหากินจ้อแท้
เนี่ยหัวคักอะไรทอง
ได้เมียหางเครื่อง
นี่ผู้ไปขอให้พ่อ
เอาเอาบอกสู่ฟังดูไปขอแนวไหนเอาเอา
เอาเอาพ่อพ่อพ่อ
อืม
เออ
เมื่อนั้นพ่อแล้วเขียนเขียนแต่งแต่งหน้า
ครับผม
อืมพ่อ
เตรียมเตรียมตัวขึ้นแสดง
เตรียมตัวขึ้นแสดงพ่อพ่อพ่อเป็นเงินจากบาทถามพ่อ
เออเออ
พ่อแล้วว่าเป็นหยังหำ
เออ
ผมเม็ดเขามีลูก
ฮะ
เม็ดเขามีทอง
เฮ็ดเขา
พ่อเล่พ่อเสียมัน
เฮ็ดเขาพี่ต้องพอบ่เชื่อพอว่าจังไดบัดนี้
แม่นครับ พ่อแล้วว่าผู้ใดล่ะหางเครื่องในวงนี่ล่ะพ่อมัน
เออชื่อว่าจังได
เอาอุ้ม
โอ้น้องอุ้ม
เอออีอุ้ม
เออในตอนนั้นปีพศ อย่าอีที่ละเมียแล้ว
เอาพ่ออพ่ออ
เออพ่อ
เออพ่ออีอุ้ม
พ่ออุ้มเออ
พอได้ดิ
พ่อ
พ่ออเลยนี่
พ่ออุ้ม
พ่อเล่พ่อเสียไปเนี่ย
เออเออ
เออพ่อเล่ไปตามค่าดอง
เออ
พระเจ้าห้องสามหมื่น
ตอนนั้นตอนตอนนั้นพ่อใหญ่โจบ่ทันเชื่อว่าเจ้าเอาเมีย
แม่งครับ
ก็เลยไปเบิ่ง
ไปเบิ้ง
ไปเบิ่งให้ว่าเจ้ากี่ตัวไปฮอดแล้วเขาห้อง
ไปเบิ้งให้ แม่งครับ
สามหมื่น
สามหมื่น
อีอุ้มเนี่ย
แม่งโอ้ย
โอ้หน่อยดิสามหมื่นยุคนั้น
บ่หน่อยได้สามหมื่น
เออปีใดในพศใดเอา
ตะกี้ เอาแต่แต่หลายปีแล้วละ
ย้อนหลังไป
ย้อนหลัง ว่านี่ทีนี้
เอาเอาเอาลูกผู้แรกเจ้าอายุเท่าไหร่ตอนนี้
อยู่จบมหกแล้วครับที่หก
จบมหก
ที่แปดปีแล้ว
โอ้มันก็ประมาณยี่สิบปีย้อนหลังหมดแล้วเนาะ
แม่งครับ
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเฝ้าคำขั้นตอนเอาเรื่องค่าดองมันจบก่อน
เออเอาค่าดองเอาค่าดอง
พระเจ้าห้องคาดองห้องสามหมื่น
เออสามหมื่น
เลยพ่อให้พ่อโจต่อให้
เออเออต่อได้เท่าไหร่
เอาตามพ่อโจเพียง
เอาพ่อโจต่อได้เท่าไหร่ สามหมื่นก็เจ้าห้องมาเฒ่าแก่เพิ่นห้องมาทั้งคน
เพิ่นจะมันก็บ่มีเนาะเงินดำคำต่อก็ธรรมดา
เออเออครับผม
ก็เลยว่าเอาจังสีซะพอดีพองามเอาจาก สามพันห้าร้อย ซะก็เลยว่า
ต่อจังไหนตัวเกือบ
เอา
แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เหมือนกัน
เอาต่อใส่เงินเจ้าของแหม
เออเจ้าของมีซ้ำนั่น
มีเท่านั้นดิเบิดนั่นจกถุงปีนถุงผู้ดิ
ครับ
สามพันห้าร้อยก็ปีนถุงผู้ดิ
สรุปเพิ่นเอาบ่บัดนี่
บ่เอาบ่ได้แล้ว
เป็นหยังคือบ่ได้
บ่บ่ได้
เอาหลานที่ท้องเพิ่นดิ
เอาไม่ลูก
ท้องยันพุ่นเนาะ
สอง มีสองเดือนบ่
เออ
ลูกอยู่ในท้องสองเดือน
แม่นครับ
ลูกเจ้าไปลอยต่อกันเด้อเหรอ ว่าไหนแต่เนาะวันนี้เนาะ
เอาเอาความรักความรัก
สรุปแล้วเพิ่นก็เลยเอา
เอาครับ
อยู่กันมาเท่าซุมื้อนี้
แม่นครับ
ตอนนี้ก็มีลูกนำกันสองคน
สองคนแล้วครับ
ลูกบักข้าท้องตัวนี้จบมหกแล้ว
แม่นครับ
บักที่สองเท่าไหร่แล้วจักปี
อยู่ สองปีห้าเดือนครับ
สองปีห้าเดือน
ครับผม
อยู่กำลังเข้าอนุบาล
แม่นครับ
โอ
ได้ได้ตัวเทิร์กล้วนๆเลย
้ เอาลูกชายเบิดสอง
บ่แม่นหมาเด้วะเอาคนนี้เนี่ย
โอ้โอ้ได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 ้ผู้ชายได้ผู้ชาย
เอาคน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 บ่แม่นหมา
อันนี้เรื่องจริงนะพี่น้องเดี๋ยวสิไป
เรื่องจริงครับ
เรื่องจริงเรื่องจริงครับผม
ติดตามชีวิตเพิ่น เนาะเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งว่าลูกเมียเพิ่นมีอีหลีได้พี่น้องบ่แม่นว่าเอาได้นี่
แม่นครับอยู่ อยู่ในช่อง
คันคันอยู่บ้านผมไม่ได้หยังเลยครับ
เฮ็ดหยัง
หนึ่งเข่าล่างถ้วยครับ
โอ้เมียเจ้านี่สบะ
ผมนี่แหละครับ
บ่ เจ้านี่ทีนึงเขาล้างถ้วย
แม่นครับผมกับ
เมียเจ้าก็ไปเฮ็ดงาน
เอ็ดแนวกินครับ
โอ้เฮ็ดแนวกิน
โทรโทรศัพท์มาหาพอพอพอเดี๋ยวนี้ผมได้เป็นผู้นำเดี๋ยวท่านว่า
ว่า โอ้ผู้
ผู้ทู่เพิ่นเรียกมึงเป็นผู้ใหญ่บ้านติแก้วบ่ครับอ่ะ
โอ้ปาดปาดปาด ผู้นำหยัง
นายกสทบ่บ่ครับเอามึงเป็นผู้นำหยังกันผู้นำถ้วยไปล้าง
บ่ อ่ะ โอ้ ดีแต่บ่ผู้นำบาปไป
ล่างขวดนุ่มครับหนึ่งเข่าเป่าไฟครับ
โอ้หนึ่งเขาเป่าไฟ
โทรมาอ่างพอกุ๊บทีบพุ่นแล้ว
แม่นครับ
เล่นตลก อยู่ หนูพานนี่จักปีแล้ว
ผมกับว่าท่านนี่แต่พศสาม
สามเก้าแม่นบ่เจ้าว่าบ่
สามเก้าครับแต่พอ
เออสามเก้า
บ่บ่บ่แม่นสามเก้า
โจ พอ
อืม
สาม
ที่
บ่แม่นสามแปด
ก่อนหน้านั้น
สามแปด
สามแปด
อืมมาได้ผู้สาวสามเก้าโอ้มา
สามแปด แต่พอโจ
สามแปดบ่สามแปดกับสามเจ็ดพ่อก็จำบ่ได้กัน
เออหนีทหารปีสามเก้า
แต่ว่า ผู้ เป่ามากก็คือพ่อโจครับเอาผมมามาเลี้ยง
เอ อ ครับครับ
มาดูแลผมนะครับ
เออเออเออ
เป็นลูกเพิ่นผู้หนึ่งครับ
เออ
เพิ่นใส่ถุงมาก
แต่ว่าลูกผู้นี้ก็อยากก้าวเล่าจะน้อยอยู่
เออ เอ
อยากดื้อไปทางอื่นอยู่
อ เออเออเออเอาตัวนั้นบ่ว่ากัน
ครับผม
แต่บัดนี้ข่อยมาอยู่นำเจ้าปีนี้ข่อยฝากเนื้อฝากตัวเลยเด้อบัดนี้เด้อ
เอาเนี่ยจากโลเหรอครับ
เอาสองโลใส่อันคันสมมาโอ้ยมันบ่แม่นเนื้อจังซั่นซะเด้อเดี๋ยวนี้
โอ้ย ไม่เป็นสมจนเลยนั่น
โอ้ยเนาะ ฝากเนื้อฝากตัวนำเจ้านะเด้อไอ้อันไอ้ข่อยข่อย
โอ้ยเดี๋ยวว่าไอ้ลูกผมเป็นลูกอยู่
โอ้ย
ถือว่าเป็นถือว่าเป็นอ่ารุ่นพี่
รุ่นพี่
อันนี้อันนี้รุ่นน้อง
ก็ต้องเอิ้นอ้ายเด้
รุ่นน้องนี่นี่
เออผู้อยู่ก่อนต้องเป็นรุ่นพี่เออ
สองสองคนนี่หมายถึงว่าถ้านับรุ่น
แม่นนับรุ่นนับรุ่นนะ
ถ้านับรุ่นกันนะคือดอกแก้วนี่เป็นรุ่นพี่เป็นเป็นรุ่นพี่
เจ้าต้องเป็นรุ่นพี่ ข่อยสิเอิ้นเจ้าไม่เจ้าเอาเจ้าเอิ้นดอกแก้วเรื่องของเจ้าแต่ข่อยสิเอิ้นเจ้าไม่ ข่อยสิเอิ้นเจ้าอ้ายสูงเป็นตาซัง
น่ะ
อืมนี่ฉายาใหม่
ฉายาฉายา โอเค
เออ
ได้ได้กันเลย
ต่อไปข่อยสิเอิ้นเจ้าไอ้สูงเด้อบัดนี้เด้อ
ครับผมครับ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 
ไอ้สูงไอ้สูงเนี่ยข่อยสิเอิ้นเจ้าบัดนี้ แต่นามสกุลนี่บ่ค่อยใส่ดอกเอิ้นแต่เราไอ้สูง
เออ เออ
ไอ้สูงมานี่นะจังซี้
ผู้ดูแลผู้เลี้ยงผมครับ
อ่า
ตั้งแต่ผมมาอยู่
ครับ
มาเหยียบก้าวแรกของ
พ่อโจ
วงบอลหมู่บ้านครับผม
อืมพ่อโจใจดี
ใคร หนาวกับอยู่นี่ครับกินยายากกับอยู่เป็นผมนี่แหละครับ
นะ อ่าครับผม
ชั่วโมงยาไม่ต้องบอกยาก
เอา
มีแต่ได้กินในหมดครับ
ว้า เออทั้งสองอย่างอยู่นำกันเบิดเลย
ครับผม แม่นครับ
เอาสำหรับคลิปนี้ก็ขออนุญาตบาดข้ามเอาซ้ำนี่ละหักเพียงกันเด้อเฮาเด้อทีมงานหนูพันธุ์วิเศษศิลป์ปีนี้นะครับได้มาอยู่กับ
ครับผ ม
บ่บ่บ่เป็นหยังดอกน้อง
อันพ่อโจ
ว่าเป็นหยังดอกน้องเอ้ย
เออ
น้องๆทั้งหลายติ
เออเอาโอเคไอ้สูง
โอ้ย
ข่อยดีใจที่ได้มาร่วมงานกับเจ้ามือบ่เนี่ย
นี่ยังนี่
ว่ามันคือขากบแท้
เอา
โอ้ยหากินสิ้นรถเลย
มือคนเห็ดเวียก
ติ
มือล้างถ้วยได้เนี่ย
เจ้าคือว่าใส่บังลั่นหมันแท้
เอามันดูครับ
อีหลีติพาไปใส่เด้อจังมือเด้อ
พาจัดร้านไปใส่บางร้านมือ
พาไปใจโอ้ยต้องหาเหยื่อก่อน
เออหาเหยื่อขี้เหยื่อมันเข้าตาเนี่ย
นี่เหยื่อนี่เหยื่อ
โอ้ย
ไส้เดือนไส้เดือน
โอ้ไส้เดือนโอ้
หากินมันเถอะนี่นี่
หากินมัน
ลีนการลีนการ
รู้ไว้
ว่าไม่หมาเดียววะ
ใส่เหลี่ยมมันด้วย
ว่าไม่หมาครับ
โอ้เป็นหมาครับโอ้ยพ่อเจ้าก็ดิ
ยิงหนูก็ดี
เออ
มักกินหนูผมพาไปยิงก็ได้
หนูโอ้มากินหนู
ครับ ว่าไม่ยิงหนูยิงหนู
เต้
เลี้ยงเราละ
แต่ว่าข่อยข่อยอยากฮู้เรื่องเดียวเท่านั้นล่ะเอาท้ายคลิปบัดนี่ข่อยขออนุญาตข่อยอยากได้นำเจ้าอันเดียว
เรื่องอะไรครับ อันไหนครับ
มดเล่นสาว
โอ้น้ำพญโจครับ
แน่ คือว่าอัน
ของผมถึกยึดขึ้นแล้วครับ
บ่เกินสองมื้อได้นำเลยเจ้าหังว่า
ถึกยึดยึดยึดขึ้นแล้วครับ
ยืดขึ้นแล้วติเอาอีหลีเจ้าเจ้าว่าบ่เกินสองมื้อได้นำเลยเจ้าว่า
แม่นครับ ถึกยึดขึ้นแล้วครับเพิ่นเอาไปหมดแล้ว
แน่ โอ้ยยอมละบัดเห็นออกคลิปบ่กล้าเลยย่านเมียฮู้ <laughs>
เพิ่นเอาขึ้นหมดแล้ว
บัดย่านเมียฮู้เอามื้อใดว่างๆไปเล่นน้ำเนาะไปเล่นน้ำครอบครัวเจ้าเนาะขอบคุณครับขอบคุณไอ้สูง
ครับผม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 
ครับผมขอบคุณคร
ครับขอบคุณไอ้สูงขอบคุณพี่โจัครับผม
บ